ไป แวะหมูกับบอยหมูสดก่อน สามสามเจ็ดเจ็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่มาอุดหนุนหมูเหมือนเดิม <laughs> อืมเพิ่นละว่าบ่มีเด้อคันสิเอาไปลาบนะ <laughs> เออ มีอยู่
มากับไผ่
มากับน้องไตเติ้ลอยู่ในรถ
กับหลาน หลาน
อืม ลูกของไอ้อุ้มแหละ
อ๋อ
ลูกชายหลานอ่ะ
แม่เพียรอยากได้อะไร
เอาเป็นเนื้อมันนี่แหละ สามโล
เอาสามโลแต่เนื้อเนื้อมัน
เออสี่โล สี่โลหกร้อยบ่ หรือไง
โลละร้อยสี่สิบบาทค่ะ
โอ้รุดให้อยู่วะติ อืม เอาสี่ ยังได้กินโดนแน่ สดดีอยู่
เอาแต่เนี่ยบอกเอาแต่เนื้อบอกซี่โครงไม่เอาบอก
เอาแต่เนื้อมันจะ
เอาแต่เนื้อเนื้อเนาะ
นะฮะ
เลยมาผีเลยบอกไปเพียน
เลยมายังพันได้แวะเขาโม่บุญซ้ำเออ
อ๋อยังไม่ได้แวะนา นาลุงพล
เออย่านมันย่านมันมืดแล้วมันสิยากก็เลยเฝ้ามา <laughs> เห็นว่ามามื้อนั้นมันอยากมันมืดมันบ่คัก มันมายาก <laughs> ตาบ่ดี
บ่บ่ชินบัดนี้
เออบ่ชินแยก
ไม่ชินแยกใหม่
เออเออตั้งแต่ตั้งแต่กี้น่ะมันชินอยู่ปัญหามีแยกแล้วเราเป็นสีอยากยากๆแถวนี้ <laughs> ต้องมาแต่เว้นแจ้งหูแจ้งตา
เออ แม่เพียนเอากี่โลนะสี่
สี่เลย เพิ่นมีลูกค้าเนาะ
หืม
เสียเพิ่นว่า
เออบ่เฮ็ดอีหยังบ่ได้
ว่าสินัดพ้อกันอยู่หั่นล่ะบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นว่า
ไปแล้ว
<laughs> บ่แม่นรอบ ไม่ใช่รอบของเรา อืม ไปใส่ตู้เย็นไว้เด็กน้อยมันจะกินตอนใดก็ได้เฮ็ดกิน
ไปเฮ็ดกินรถมาเนี่ย
อือฮึ โอ้รถทัวร์รถแอร์หัวจากสกลบ้านม่วงคุมื้อนี้
แม่นแม่นค่ะ มี บ่หลายดอกมีแค่ คันเดียวหนึ่ง
อืม บ่ค่อยได้นั่งรถบัสรถทัวร์รถ <laughs> เป็นบ่ทันสมัย เอาเงินน้อยๆในเด้อทอน อยากให้เขาไป้โรงเรียน
ได ได้ค่ะได้
เงินซาวเงินหยังแฮ่งดี
ร้อยสี่ กิโล โตเกียวพัน
อ้าวปิดทางนี้ผัดคือ ย่านย่านความเย็นมันออก
ทอน
ช่วยแม่ค้า สวัสดีครับเสียสวัสดีปีใหม่
เป็นในคลิปเมื่อแล้วอ่าเพิ่นนะ
ใคร คุณหมอบ่
บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไหม
เออฮะแหละ
หมอน่ะ
<laughs> คุณหมอหนุ่ม เพิ่นเมื่อภูเก็ต เมื่อ
กลับด่วนหมดแล้ววะ
ฮะ
เขาให้กลับด่วนบ่
กลับด่วนอันน้ำจะท่วมน้ำจะท่วม
บ่น้ำจะท่วม
<laughs> อ่าเฮงเฮงปังปังขายดีเหมือนเดิม
อืม ขายดีเหมือนเดิม
เมื่อวันที่หกนะมาว่าจะมาเอานี่แหละแล้วก็เลยไปหาเสียทาน
เออ
เสียบอยปิดวันที่หก
โอ้ผมไปใส่วะ
วันพระ วันนั้นนะเป็นวันพระด้วย
ผมไปใส่วะ
จังว่ามิดอิมซิม
บ่ได้มางานอันบวชบ่มื้ออื่น
กสิมาอยู่หั่นละมื้อนี้ก็ไปโม่ซะก่อนมื้ออื่นเพิ่นสิไปแห่ไปบวชไสอุโบสถใด
ทอนสี่ร้อยสี่สิบ
วัดจังว่าผมไปจ้างรถแห่ให้อยู่นะ
อ้าวบ่มีฮอดรถแห่เพิ่นบ่
รถแห่เปียกมิวสิกนี่
อ้าวบ่หลายปานใดเขาเอา
ลุง สามพันห้าหรืออะไรนี่ผมไปติดต่อให้ลุงอนุวัฒน์อยู่บ้านผม
เดี๋ยวบ่แพงปานใดตัวนี้
แม่มรถแห่มินิ
จักโมงแห่น่ะ
หกโมง รถแห่จะไปนะหกโมง เอารถแห่นี่ไป
หกหกโมงนี่ตอนไหนหกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ว่าสิทันบ่เนาะแห่ไปไสบัดนี้
แต่สิบ่แม่นทั้งไปทั้งโสรศรีบ่ทั้งบ้านม่วงพุ่นเด้
วัดสรศรีบ่หรือวัดใดเพิ่นสิบวช
ผมก็บ่ทราบเห็นแต่ลุงอนุวัฒน์ว่าสิเอาไปบ้านม่วง รถแห่นี่ วัดหยังอยู่บ้านม่วง
บ้านม่วงกระทางเข้านี่ก็วัดเอ่อ
วัดหยัง
วัดศรีสะอาดกบวชศรีดอกขาวกบวช
นี่แหละนี่แหละบ้านม่วงบ้านม่วงนี่แหละรถแห่ว่าจะไปบ้านม่วงนี่แหละ
บ่
อืมเอารถ
ว่าสิไปรัดอยู่พู้นแล้วสินะ
เออร้านอยู่บ้านม่วงหมดแหละต้องถามลุงอนุวัฒน์ รถแห่น่ะ
ถามแอดอนุวัฒน์ว่าติ
แม่น
โอเค
เป็นรถแห่น่ะเขาจะไปมื้ออื่น
อือฮึ
อืม
เขาเจ้าสิไปบวชทางพุ่นว่าติบ่ต้องมาทางพี่ว่าติ
แม่ไปบวชพูดมื้ออื่นแม่นเอาหมูไปให้อยู่เด้อมื้อนี้ก็ได้
นี่ เออเห็นอยู่
หมูไก่ แม่เพชรสมร
ให้แม่เพชรสมรชัยพรซอยมาเต็มเข่งอยู่
แต่ เอฟ ซี ก็อยากรู้ว่าแม่เพชรสมรนี่เป็นหน้าตาจั่งใดเนี่ย
บ่ <laughs> บ่เคยเห็นว่าติ
ผมก็บ่เคยเห็นเลานะ
บ่เอาเว้าอีกละ
เออรู้จักกันมานี่เป็นปีกว่าๆสองปี
เอาเคย
ไลน์ก็บ่มีเดะ
บ่
แม่น
เคยเข้าไปเบิ่งอยู่ในโปรไฟล์เรา
อาจจะก็จักแม่นของจริงหรือบ่ของจริง
เออจักโปรไฟล์ลูกหลานก็บ่จักว่าติ
แม่นผมบ่เคยเห็นเลาแต่คุยกันมาเป็นปีแล้ว
เออ นะดีแล้วละ ขอบคุณมากไปละแยกย้าย
ครับผมครับ
ไปโม้กันไปโม้ไว้ก่อนจังสิสบายใจ อันแอดอันนะเพิ่นฝากมาแอดแหม่มรถบัสห้าร้อยเจ้าของแน่ก็สิใส่ น้องสุนทรีก็ฝากมา ได้แล้วลูกเอ้ย อืม เอาลูกอะ ไปซื้อน้ำปั่น นี่นี่ โอ้มันยังเครียดหูไปพุ่น อันนี้เงินนะ อืม ไป สี่แยกไฟแดง
อันนี้คือเอาไปสลับกับลูกเหล็กเลย
อืม
เพราะว่าโยนระเบิดเวทมนต์มันจะทำให้กองทัพของศัตรูช้าลงแล้วก็เสียพลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาให้สุดแรงที่ยก
อืม เสียงดังลูกเอ้ย ย่าถ่ายคลิปอยู่เด้อ ผ่านจำปาดงแล้ว
เกมสุดท้ายเรามีห้องขาวกับห้องดำ
จำปาดงจำปาดง
ภารกิจถึงจะได้อุปกรณ์เพื่อเอาชนะและแหกออกจากคุกให้ได้คุณสามารถทำได้ห้องละหนึ่งภารกิจพร้อมแล้วเริ่ม ไปนักกลับไปห้องมืด ได้แล้ว ได้แล้วโอ้โหได้อุปกรณ์เลื่อยตัดนะ ครับ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วโอ้ยไม่กอล์ฟ เราก็เข้าไปเอาอุปกรณ์เพิ่มบอลไปห้องมืดห้องไปห้องขาว เราได้บอสใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือเรียกบาฮีมอสบาฮีมอสก็คือบอสใหญ่มันจะทำลายศัตรูกองทัพอื่น เพราะฉะนั้นในเกมแหกคุกเน็ตจะช่วยจากข้างหลังเลย นี่บอสใหญ่โว้ยระวังนะบาฮีมอสมาแล้ว ได้แล้ว ได้อะไรได้อะไรเอามา ได้ไม้เบสบอล มันลึกมาก เฮ้ย บอลคุณต้องช่วย
ถึงแล้วนะ ร้านน้ำปั่นนะ อืม ไปลองซื้อไป อืม ถึงแล้วจ้า ร้านน้ำปั่นนะ อ่าน้องไตเติ้ลจะไปลงอุดหนุนนะ อืม นี่ไง ลงอุดหนุนน้ำปั่นซีหนึ่งถุง โอเค ไปเลย กล้วยทอดมันทอดนมปั่น ดีจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว